เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2568 ณ หอประชุมสมเด็จพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน โรงเรียนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชัดชัยมณี ปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยนายราชันสังเมธ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดเกาะสมุย นายอำนาจชูแก้ว อัยการจังหวัดเกาะสมุย นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย หัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วย นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ นางเจียมจิตพรหมเกาะ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย สมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พสกนิกรชาวอำเภอเกาะสมุยทุกหมู่เหล่า ร่วมในพิธี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ในพิธีข้าราชการสวมชุดปกติขาว ส่วนผู้ที่เข้าร่วมพิธีได้สวมใส่เสื้อสีม่วงเข้าร่วมพิธี ประธานเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ทั้งนี้นับเป็นโอกาสมหามงคลพิเศษยิ่ง ที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 3 มิถุนายน 2568 โดยพสกนิกรทุกคนที่เข้าร่วมในพิธี ได้ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง โดยมีพระครูกิตติธรรมสุธร เจ้าคณะอำเภอเกาะสมุย คณะพระสงฆ์จากวัดต่างๆ ในอำเภอเกาะสมุย จำนวน 47 รูป ได้อนุโมทนาถวายอดิเรก โดยพสกนิกรชาวอำเภอเกาะสมุย ต่างร่วมใจกันน้อมจิตอธิษฐาน ขอพระบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตลอดจนพระสยามเทวาธิราช ประทานพรให้ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ พระบรมราชินี ทรงพระเกษมสำราญ มีพระพลามัยสมบูรณ์ และทรงเป็นมิ่งขวัญของพสกนิกรชาวไทยสืบไปตราบนานเท่านาน